สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็ก LAK นะครับทุกคน วันนี้นะผมก็มาสำรวจบ้านร้างนะ ซึ่งบ้านร้างเนี่ยผมไม่เคยมานะครับแต่เปาเนี่ยมาหลายรอบแล้วครับทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่วันนี้ผมก็ได้มากับเปานะครับ
สวัสดีครับผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับผม
ใช่ครับบ้านร้างนี้เป็นยังไงเพื่อน
บ้านร้างหลังนี้เราก็เคยมีฆาตกรรมผัวเมียที่เขาฆ่ากันนะ
เออ
บ้านหลังนี้นะ
เฮียนไหม
เป็นพวกพม่าด้วยเล็ก
อ๋อเออ
พวกพม่ามาใส่แล้วแบบโดนฆาตกรรม
อ๋อ
เหมือนแบบมีโจรขึ้นมาปล้นอะไรวะนะ ก็ได้ยินมาประมาณนี้
โอเคทุกคนผมเนี่ยก็ไม่เคยมานะมาครั้งแรกนะเพื่อนเปาเนี่ยได้ชวนผมมาดูนะทุกคน
ใช่
ผมก็เลยจะลองมาพิสูจน์ดูนะ
ใช่
อาจมันจะเฮี้ยนแบบที่เปาเคยบอกผมก็ได้ทุกคนโอเคทุกคนไปกันก่อนนะครับ ทุกคนครับเนี่ยผมมันเป็นต้นสนนะครับทุกคน ใหญ่มากครับ
สวัสดีครับพี่ซี ก็ตอนนี้ เราจะเดินเข้าทางบ้านร้างนะครับผม
พื้นที่เนี่ยมันเหมือนจะเป็นเขตแบ่งนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นบ้านร้างของคนนะ
ที่คุณน่าจะจำได้นะครับผม
ผมก็ได้เปาเนี่ยก็ได้ชวนผมมาครั้งแรกนะ ซึ่งเนี่ยผมไม่เคยมาแล้วทุกคน ครับต้นสนใหญ่ทุกต้นเลยนะ ที่เนี้ย
โคตรหลอนนะเล็ก
เฮ้ยไป
ถ้ามาคนเดียวนะโคตรหลอน
โห ดูต้นไทรต้นนี้ดิ หลอนจัดครับทุกคน
ต้นไม้เป็นเลยเลยนะเลยนะ ต้นสนแบบโคตรใหญ่เลยนะ
ต้นสนใหญ่มากเลยนะทุกคน เหมือนแบบต้นสนต่างประเทศอะครับ นะ
อืม ใหญ่มาก เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เสียงใครวะ
เหมือนมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วยข้างใน
เฮ้ย
น่าเจอปะ เจอปะอะไร นั่นนะ
อ๋อ
เฮ้ย
ร้อนวะ
ประตูเปิดอยู่เนาะท่านผู้ชม แต่กี้นี้ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากข้างใน
กูได้ยินเสียงเหมือนกัน
ไปไหม
เสียงอะไรวะเหมือนเสียงของผู้หญิง นะ
ไม่รู้ว่าปอบหมาใส่อยู่หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่าไม่ได้มาหลายวันแล้วเลย ระวังด้วยนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเล็ก เสียงเหมือนกิ่งไม้หักอะ
เออ ทุกคนบ้านร้างอยู่นู่นนะ
ไม่แน่ใจนะว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะเลยนะ
ใช่ครับทุกคน น่าเป็นปอบนะ ถ้าอยู่เนี่ย
ไปเลยไปเดี๋ยวเข้าไปดู ไปเลย
อะไร
มีเสียงอะไรวะ
ดีน
เหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้
จากข้างในอ่ะ
เหมือนมีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะข้างใน
มีคนมาอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยโคตรน่ากลัวแล้วนะ ต้นไม้
โอ้โหต้นไม้ยังน่ากลัวทุกคน
ไปเลยเดี๋ยวเข้าไปดู
โอ้โหบ้านเนี่ยร้างมากเลยนะทุกคน ต้นไม้ก็
มิงกะลาบาครับ
ไอ้เป้ามึงไม่ทักเลยเหรอ เขาเฮ้ย
เล็ก เสียงอะไรวะ
เฮ้ยขนลุกเลยอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไหน ทุกคน
มีใครมาอยู่อ่ะไปดูนะ ไปดู
ดูดิ เหมือนมี
ข้างคาวอ่ะ
เฮ้ยอยู่ในป่าลึกเลยนะเนี่ย
อยู่กลางป่านะครับผมบ้านร้างเลยนะ
ดูค้างคาวเดี๋ยว
เล็ก ไอ้วันที่กูมานะ เหมือนปอบทำพิธีกรรมเหมือนกันเลย
ตรงนั้นเหรอ
เออ มันทำอะไรกูก็ไม่รู้นะ
มึงมาบ่อยไหมเพื่อน
เทียนยังอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครวะ เฮ้ยเสียงคนเดิน
ขอนั่นนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะพี่นะ
มึงไปทักเขาวะ
เฮ้ยมันเดินลุกๆรอบๆบ้านเลย
เฮ้ยระวังระวังไอ้ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงอะไรไม่รู้มันเดินรอบๆบ้านเต็มไปหมดเลยนะ
เออ ค้างคาวก็มี เฮ้ย
เสียงอะไรวะเล็ก
ไม่รู้
เฮ้ย มีเสียงเหมือนหายใจปะตะกี้แล้ว
เออ
เฮ้ยอะไรวะเล็ก เหมือนกูเห็นเงาตรงนั้นเลยวะ
ไหน
ตะกี้นะตอนกูหันไป
ระวังนะ
เงาอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย เฮ้ยประตูปิดเฉยหรือเปล่าเปล่า
ไหน
เป็นยายปอบวะที่มึงบอกอุ้ย เป็นยายปอบวะ
ไม่รู้ว่าเนี่ยเรายังไม่เจอตัวมันเลยนะ แต่เราลองดูทั่วๆบ้านเลย
ลองเดินดูด้วยดิ อุ้ย เสียงดีนต่อเนื่องเลยนะ
ฝั่งบ้านเหรอ
โอ้
เอ๊ะดูที่อยู่กลางป่าเลยนะ
ระวังนะเปล่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ดวงวิญญาณหรือว่ายายผีปอบนะครับ ออกมาให้ผมเจอหน่อยนะ เล็กไปไหนวะ นี่เสียงอะไรวะ
แต่บ้านเนี่ยอยู่หลังเดียวในป่าเลยนะ ผมก็ได้มาครั้งแรกนะทุกคน เดินรอบบ้านก็ไม่มีใครนะ แต่ประตูปิดอะนะ
เข้าไปดิ
เฮ้ยเดินรอบบ้านก็ไม่มีใครด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเล็ก เสียงอะไรวะ
ใครมาเป่า เสียงอะไรวะ
กูว่าเขายังอยู่นะ แต่เหมือนเขาไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เป้า
เป็นไงเล็กเสียงอะไรวะ เสียงร้องไหมเนี่ยมึงฟังดีๆ
เออ
เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเงียบสักที
ขนลุกเลยปะ
รำคาญเสียงร้องอะออกไปฟังปะออกไปดูปะ
เออไปไปไป
ยังไอ้เล็กยังไม่หยุดร้องอีก โล แต่ยังไม่หยุดร้องเลยผมจะปาแล้วนะ
เฮ้ยมันก็ไม่มีใครเปล่า
เจอปะ
ไม่มี
เจอไหม
ไม่เจอไม่เจอไปดูฝั่งนู้นดิ เปล่า
กูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้จักฝั่งเนี้ย
โทรศัพท์กูดับเฉยเลยเมื่อกี้ ดับแบบงงๆอะ ตอนนี้มึงเดินมา เฮ้ย
กูว่ากูเดินรอบบ้านแล้วนะกูยังไม่เจอเลย
เริ่มหายใจไม่ออกเลยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม
กลิ่นเหม็นมากเลยนะเปา กลิ่นอะไรวะ
โอ้โห
โหแล้วดูต้นไทรดิ รากแบบน่ากลัวเลยอะนะ
ไปเลยเพื่อนไปดูน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดินรอบบ้านเนี่ยยังไม่เจอว่ะ
ไอ้เล็กเสียงจากข้างในวะ
เฮ้ย
มึงเข้าไปดูดิ
มันเข้ามากูที่บ้าน
ไปเข้าไป
ลองดูในนี้ดิ มีเปล่าในห้องน้ำอะ นี่เสียงดังมาจากห้องน้ำได้ไหมแก ไปลองเข้าไปดูข้างในดิพามานี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเปล่า เฮ้ยเดินรอบบ้านไงยังไม่เจอว่ะ
คือเราเดินวนหลายรอบแล้วยังไม่เจอเลยนะ เล่นไหนลองเข้าไป ปรากฏตัวให้ผมเห็นหน่อยนะครับ ดวงวิญญาณหรือว่าบอกที่อาศัยอยู่ที่นี่ครับ
เฮ้ย ฟัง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  เฮ้ย
มาแต่เสียงนะไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นเลย
ไอ้เปาไปไหนแล้ววะ วันนั้นมึงเจอผีปอบตรงไหนเปา
แถวนี้เลยเพื่อนเห็นมันนั่งทำพิธีกรรมตรงนี้เลยนะ
ใช่เหรอ
นั่งตรงข้างหน้านี้ไม่เล็ก
แต่กูว่านี่ไม่ใช่ผีปอบว่ะ เพราะแม่งเหมือนเป็นดวงวิญญาณมากกว่า เราเดินหาทั่วแล้วอะ
ใช่เราเดินรอบบ้าน
ดูดิอยู่ดีๆขันมาอยู่เนี่ย หรือมันอยู่นี่อยู่แล้วอะ เสียงแล้วเปล่า
เราเดินตามหาทั่วบ้านแล้วนะเล็กนะเราก็ไม่เจอนะ
ใช่ครับ
ผมคิดว่า
ไปกลับดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยมัน เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วเพื่อน เราเดินทางมาไกลด้วยอะ
ไปเลยครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปไปไป
ทุกคน ตอนนี้มันเริ่มดึกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับไปที่รถกันนะครับ
กลับไปที่รถดีกว่าทุกคน เพราะว่า อุ๊ย เสียงอะไรวะ
เล็ก ไปไปไป
ไปไป อันตรายวะ ทางไหนเปล่า ทางไหน ทางไหนเปล่า
กลับทางนู้น
ครับเจอกันที่รถนะ ตอนนี้ผมขอเดินกลับไปก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนผมกับเปาเนี่ยก็ได้กลับมาถึงรถแล้วนะแล้วตอนเนี้ยมันดึกมากเลยผมก็เปาเนี่ยขอตัวกลับกันก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปนะทุกคน แล้วผมเนี่ยอาจจะมาบ้านร้างนี่อีกครั้งนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่อยๆนะครับ
แบบ ใช่ครับทุกคนรอตอนว่างนะทุกคนโอเคครับกลับ ขอตัวกลับกันก่อนนะทุกคน